ดาราสาวแซ่บทำบุญใหม่ครั้งใหญ่กว่าเดิม หอบลูกย้ายกลับบ้านหลังจากหย่าสามีค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนติดตามกันอย่างมากกรณีอุ้มลักขณาหลังจากประกาศหย่าอดีตสามีอย่างบอลกฤษณะนะคะ เธอเองก็เก็บข้าวของต่างๆพาลูกสาวย้ายไปกรุงเทพถาวรค่ะ ล่าสุดนั้นก็ถึงเวลาย้ายจริงๆ หลังจากเก็บของมาพักใหญ่เธอก็ได้พาลูกสาวน้องชายไปทำบุญครั้งใหญ่ที่เชียงใหม่ ก่อนจะย้ายไปกรุงเทพ เธอได้โพสต์ภาพบรรยากาศการทำบุญนะคะ ลงอินสตาแกรมค่ะ พร้อมแคปชั่นทำบุญส่งท้ายก่อนกลับบ้านเราพรุ่งนี้แล้วนะ แฮชแท็กฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ การเปลี่ยนแปลงคือเรื่องธรรมดา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ